ความเชื่อเรื่องความฝันอยู่คู่มนุษย์มานานกว่า 2,000 ปี ตั้งแต่สมัยกรีกโรมัน หลายคนมองว่าฝันคือข้อความจากพระเจ้า หรือดวงวิญญาณที่พยายามสื่อสารกับพวกเขา อีกหลายร้อยปีต่อมา ในยุคครูอีกของชนเผ่ายุโรปตอนเหนือ มีนักบวชหญิงคอยทำนายฝัน พวกเธอใช้สมุนไพรหรือสารบางชนิดพาเข้าสู่ภวังค์โดยเชื่อว่าตัวเองรับอิทธิพลมาจากพลังงานธรรมชาติอย่างสนามแม่เหล็กโลก ภาพฝันที่เกิดขึ้นถูกแปลเป็นคำพยากรณ์ แต่เมื่อศาสนาคริสต์เข้ามา ความเชื่อมากมายต้องกลับตาลปัตรความฝันถูกโยงถึงซาตานคำทำนายกลายเป็นการทำสัญญากับปีศาจใครเชื่อหรือแชร์ฝันแปลกๆมักถูกตราหน้าว่าเป็นแม่มดจำเป็นต้องถูกไล่ล่ากำจัดทิ้ง ลากยาวมายังยุคใหม่ นักวิทยาศาสตร์บางสายยืนยัน ความฝันไม่ใช่ลางบอกเหตุ มันก็แค่ภาพจินตนาการในหัวเราเท่านั้น ไม่ว่าอย่างไร ต่อให้ก้าวเข้าสู่ปี 2025 ปริศนาเรื่องความฝันไม่เคยหมดมนต์ขลัง มันยังคงชวนให้ตั้งข้อสงสัยเสมอ มีอีกมากมายที่ปรัชญาและวิชาการยังอธิบายไม่ได้ หนึ่งในบันทึกจากปี 1848 ของ CatherineCrowe ที่อยากบอกว่าโลกลี้ลับไม่ใช่แค่เรื่องตลก